เดิมเองลุงแค่ลุกขึ้นมายืนเก๊กเฉยๆนะอ๋อโอเคครับลุงนี่น้ำครับโอ้โหขนาดลุงคนนี้ยังมีแอนิเมชันนะครับน้องๆเอาแหละเสร็จแล้ว
สวัสดีครับเข้า สู่ช่อง Okay&Alway Channel นะคะ วันนี้เรามากินโชว์
โอ้ยกินทุกมื้อ
ผมก็ได้ออกเดินทางไปจัดการกับพวกโจรที่อยู่หลังเกาะนะครับมาถึงก็จับ
เอ้นี่รู้ข่าว The Strongest อัปเดตยัง Roblox อะ
อ่ะไปคุยกับพี่ผมหน่อย
ก็ตายแล้วล่ะครับเป็นไงโหดไหมแล้วพอจัดการ
แมปสตองอะไรนะ
The Strongest นี่
กุญแจเปิดห้อง
แมปสตองเก็ตเบตกาวมีตัวใหม่มา
บอกเลยว่าห้องแคบๆแบบนี้ระเบิดมันสุด
ขอตัวที่ไม่ให้ที่ไม่ได้เห็น
หัวนี่เตะ
ใครเห็นก็โอเค
อะไรเลยครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ระเบิดทีนึงบอสก็สลายหายไปแล้วครับน้องๆนี่และนี่คือดาบเซเบอร์แบบใหม่
น้ำจิ้ม
ยี่สิบ
นะครับโอ้โหเสียดายว่าเล่น
มันต้อง
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเจ้า
แชงคูสไปแล้วดาบนี้อย่างเท่เลยเอาละครับพอฆ่าแชงคูสเสร็จก็ได้เวลาเดินทางไปที่เกาะต่อไปก็คือสกายเฟียพอมาถึงก็เก็บเลเวลกับพวก
โอเค คืออะไร นี่ผมมากินส้มตำ
monster ชาร์ดแบบรัวๆนี่พวก monster ที่ไม่เป็น skill เนี่ยผมบอกเลยว่ากระจอกเฮ้ยต่อมาผมก็ได้ทำการรับ
นี่ อุ๊ย น้ำหกแหละ
quest มาตีกับบอสวิสเปอร์นะครับเปิดมาผมก็ทุ่มก่อนเลยตามด้วย skill ลำแสงแล้วก็ต่อด้วยผลอุกกาบาตนะครับซึ่งพอได้สาม skill มาครบแล้วใช้มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยทำให้ผมรู้ว่า skill ของผลมังกรใหม่เนี่ยมี
เปิดมาแล้ววุ่นวายเลยทุกคน
cooldown ที่เร็วมากๆเลยครับเร็วถึงขั้นแบบว่าสามารถใช้
นะทุกคน ก็จะ
เนี่ย
skill สลับกันไปเรื่อยๆได้แบบแทบจะตลอดเวลาเลยและบอกเลยไม่ทันไร
ก็เป็นส้มตำครับ
โอ้ย
บอสก็ตายแล้วและแล้วก็ได้เวลาสู้กับบอสตัวต่อไปนะครับผมได้ทำการรับ
แล้วก็
quest สู้กับบอส
ข้าวเหนียว
เอเนลเปิดมาผมก็เสก
เฮ้ยมีตัวอีกตัว
นะครับ
สกิลระยับใส่บอสก่อนเลยซึ่งตอนสู้
หนึ่ง
วันนี้
กับบอส
ตัวอะไร
ผมจะ
ตัวนี้นะครับผมบอกเลย
วะเนี่ย
พูด
ว่าผมชอบมากๆเพราะว่าสถานที่การต่อสู้เนี่ยมันเป็นอะไรที่กว้างมากทำให้สามารถใช้
เบาหน่อยว่า เจ็บคอ เดี๋ยวเสียงมันสะท้อนเดี๋ยวผมปิดก่อน
skill ลากพุ่มเนี่ยได้แบบว่าเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสุดๆผมก็เลยได้ทำการลากบอสก็อดเอเนลเนี่ยพุ่มเมาพุ่มเมาแล้วก็ลากบอสเอเนลกระโดดขึ้นไป
แต่จะกินผลไม้นะปอกผลไม้ไว้แล้ว
คลิปนี้ผมจะไม่มีตัดต่อว่าตัดต่อไม่เป็นแล้วพี่ผมไม่ไม่น่าจะตัดต่อให้
ใจสุดๆไปเลยครับน้องๆทุกคนเล่นมันแบบเนี้ยสมกับเป็นผล ห้าพัน Robux จริงๆเลยครับและผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเล่นไคโดตัวนี้แล้วโชคดีจังเลยนี่บอสก็อดเอเนล drop item มาแล้วครับมันก็คืออาวุธของบอสก็อดเอเนลนั่นเองดูเหมือนว่าจะ
มันจับกันได้ไหม
rework หน้าตาซะด้วยเอ๊ะทำคลิปเวลหนึ่งถึงเวลตันโดยใช้ดาบที่กากในเกมดีไหมนะเอาล่ะไหนๆก็ขึ้นมาบนนี้แล้วผมได้ทำการขึ้นมาซื้อฮาคิสังเกตจากอุซบนะครับอ๋อแล้วก็บอกเลยว่าฮาคิสังเกต
พี่ลงมา จับกันได้ไหม พี่เมย์ เมย์เติมน้ำให้หน่อย ใส่ โอ้
patch นี้มีอัปเดตด้วยครับผมมันคือการอัปเดตแอนิเมชันนะครับ
ส้มตำปูปลาร้า
เห็นหรือเปล่าครับโอ้โหเฮ้ยอย่างเท่เราลองมาดูกันในแบบ
ใส่ปลาร้าด้วย
slow motion กันดีกว่าครับผมโอ้โห
หรือเปล่าแม่เห็นปูนะ ผมชอบกินปลาร้าแม่น่าจะใส่ปลาร้ามาให้ด้วย
อย่าง ปะโถเอ้ยกดเท่อยู่แล้วเอาล่ะต่อมาผมได้ทำการมาเก็บเลเวลกับบอสก็อดเอเนลจนกระทั่งผมเลเวลหกร้อยยี่สิบหกแล้วจนมาถึงตอนนี้ก็เดือดสุดๆไปเลยนะครับผลมังกรผมเก็บเลเวลมาเนี่ยเพียงแป๊บเดียวก็จะเลเวลเจ็ดร้อยอยู่แล้วและจากนั้นนะครับผมได้ทำการดิ่งพสุธาจากเกาะสกายเฟียลงไปที่เกาะสุดท้ายของโลกที่หนึ่งอย่างรวดเร็วเพราะอย่างที่บอกไปครับยิ่งดิ่งยิ่งเร็วโอ้โหโอ้ยถึงแล้วโอ้โหอย่างไวพอมาถึงนะครับผมก็ไม่รอช้าอยู่ใหญ่ทำการเก็บเลเวลกับพวกแกรี่ไพเรตอย่างรวดเร็วเลยเฮ้ย
เดี๋ยวผมขอเอา ข้าวเหนียวลงมา ครึ่ง ก็แอบเหม็นอยู่นะ แต่ก็ชอบกิน
พอเสร็จจากแกรี่ไพเรตนะครับผมก็ได้ทำการมาเก็บเลเวลกับพวกแกรี่กัปตันต่อบอกเลยว่าพวกนี้ลีลาดีเหลือเกินทีเดียวครับผมเอาเลยครับต่อมาผมก็ได้ทำการมาเก็บเลเวลกับบอสตัวต่อไปนั่นก็คือบอสแฟรงกี้นะครับผมได้ทำการลากบอสแฟรงกี้ออกนอกเกาะแล้วก็ลงกลับเข้ามาและทำการพุ่งตามเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วยิงด้วยลำแสง
วันนี้คลิปผมจะไม่ ตัดจบไปแบบ จึกเลย ผมจะบ๊ายบายอะไรก่อนเพราะว่า แบตเหมือน เหลืออีกเยอะเพราะว่าครั้งก่อนแบตผม หมด นะครับ
ก็ตาม skill combo ชึบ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 
แก้วเดิม
ชึบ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 อ้าวเฮ้ยไม่โดน
เจ็บคอเวลาเวลากลืนแล้วมันจะเจ็บคอ
วุ้มโอ้โห อย่างที่น้องๆเห็นกันเลยครับ skill เนี่ยรุนแรงอลัง
ผมวางแก้วไว้ตรงนี้นะ นี่ส้มตำ
และตอนนี้ทางแบบ The Strongest Battleground ก็ได้มีอัปเดตครั้งใหญ่หลังจากไม่ได้อัปเดตเลยเป็นเวลาหลายเดือนครับ การอัปเดตครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการอัปเดตที่ดีที่สุดของแบบ
อืม
The Strongest Battleground เลยก็ว่าได้
อันนี้ คอหมูย่าง
มาดูกันครับว่าการอัปเดตครั้งใหญ่ครั้งนี้จะมีอะไรให้เราเล่นบ้าง และในที่สุด map The Strongest Battleground ก็ได้มีอัปเดตเข้ามาจนได้ครับ โอ้โหรอกันมาอย่างเนิ่นนานสามสี่
ถูกต้อง
เดือนมาเลยครับผมและเป็นการอัปเดตที่ครั้งใหญ่ที่สุดเลย
คอหมูย่าง
เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่าผมทายอะไรไม่ถูกบ้างนะฮะตอนนี้ผมอยู่ในพลังของไซตามะนะครับอืมตอนนี้ท่าของไซตามะเนี่ยก็คือยังปกตินะครับ
พี่ผมตายละ
ผมคิดว่าเขาน่าจะไปเปลี่ยนตรงท่าไม้ตายบ้างนะครับ อันนี้ผมจะลองเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะครับว่าไซตามะเนี่ยมีท่าใหม่ไหม
ไม่มี
เอ่อเอ๊ะมันก็เหมือนเดิมนี่ไซตามะไม่เห็นมีท่าใหม่เลยอ่ะเออไซตามะเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเออท่าไม้ตายมันมันเหมือนเดิมหมดเลยนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยครับ
กดน้ำ
ผมนึกว่าไซตามะจะท่าตบยุงแสดงว่าเขายังไม่เอาเข้ามาหรอหรือว่ายังไงตรงนี้ยังไม่รู้เหมือนกันอ่ะอีกอย่างอีกอย่างกำแพงพังแล้วกันกำแพงพังมายังวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันจะทดสอบให้ทุกคนได้ดูเองว่ากำแพงมันพังได้หรือยัง
อยาก
ไม่ได้ อ่ะกำแพงยังพังไม่ได้นะครับอ่ะแต่ดูแบบโดยรวมแล้วเนี่ยคือเขาเปลี่ยนไปนะ
คลิปนี้น่าจะนานทุกคน
ให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าโหมดเป็นโหมดคริสต์มาสนั่นเองนะครับ เป็นแบบมีหิมงหิมะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าชายหาดเนี่ยหายไป คิดว่าเดี๋ยวเขาน่าจะอัพกลับมานะครับ ตอนที่หมดคริสต์มาสไปแล้ว
อืม
หรือว่าปีใหม่ไปแล้วนะครับอ่ะไซตามะไม่มีอะไร เราข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนพวกเจนงเจนอสนี่ผมยังไม่ดูแล้วกัน ผมไปดูตัวหลักๆก่อนแล้วกัน อย่างซุยริวสำหรับซุยริวครับ ตอนนี้ซุยริวน่าจะฟรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะมี
อ้า มา
ท่าใหม่อย่างท่าไม้ตายมาแล้วเอ่อท่าอื่นๆนี่คือน่าจะไม่เปลี่ยนนะครับ
โอ๊ย
อ่าพวกนี้น่าจะเหมือนเดิมพวกท่าธรรมดาเนี่ยเหมือนเดิมแน่นอนไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายว่ามีเปลี่ยนไหมนะฮะ เจ้ามังกรสีม่วง จงแสดงจงแสดงฤทธิ์เดชให้ฉันดูท่าที่สี่มาแล้วครับท่าที่สี่มาแล้วครับอ่างั้นขอดูท่าที่สี่หน่อยละกันนะอุ้ย
คลิปนี้มีเสียงรบกวนโปรดใช้จักรยานในการฟัง
ใครไปถ่ายคลิปอยู่
มันเสียงอะไรโอ้ นี่คือท่าของซุยริวเหรอ เฮ้ยโอ้ ขึ้นไปเลย มังกรแดงว่ะวู้ วู้ โคตรเท่ เดี๋ยวมาลองท่าที่หนึ่งครับท่าที่หนึ่งเปลี่ยนไปเพราะว่าจากสิ่งที่ผมเคยคาดเดาไว้อ๋อเปลี่ยนไปจริงด้วยท่านผู้ชม
อืมเจ็บปากมาก ขอโทษทีครับ
แล้วไงอ่ะ เอ่อเอากำแพงขึ้นมาแล้วไงอ่ะอ๋อหรือว่ามันต้องเอ่อ
ขออภัยด้วย
low เอช พี ก่อนวะคืออันนี้ก็คือเลือดมันเยอะอยู่ มันก็แค่ทำให้ศัตรูเด้งขึ้นไปอย่างนี้ป่ะเดี๋ยวผมกดเป็น finish only นะครับ มาดูว่าท่าที่หนึ่งของซุยริวเนี่ยมันจะมีเอ่ออ๋อนี่ไงครับอุ้ยโคตรเท่เลย
คนที่มาดูคลิปนี้แล้วเขา และไม่ได้ที่ไม่ได้ใช้มือผมขอโทษด้วยนะ
อุ้ยโคตรเท่นี่ไงเรามังกรแล้วเจอหมัดรัวเอ้ย อืมโอ้ต้อง finish เท่านั้น อุ้ยแล้วมีอีกเหรออุ้ยโคตรเท่
ก็นั่งที่เดิมนะ
หมัดมังกร อย่างเท่ท่าสองเหมือนเดิมไหมท่าสองเหมือนเดิมโอเคไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนครับตรงนี้ มี finish เพิ่มเข้ามาหรือเปล่า ไม่มีอะไรท่าสามก็เหมือนเดิมครับ โอเคเพิ่มท่าหนึ่งครับท่าสี่อย่างที่ผมคิดเป๊ะนะครับสำหรับซุยริวและตอนนี้ฟรีแล้วท่านผู้ชมสามารถเล่นได้ฟรีๆแล้วนั่นเองครับผมและตัวละครต่อไปครับเป็นจักรพรรดิเด็กนะครับที่ตอนนี้เอ่อไม่รู้ฟรีหรือเปล่าอุ้ยก็เท่เลยวะไอ้นี่ผมก็ยังไม่เคยเล่น <laughs> ก็เท่เลย เวลาเปลี่ยนกลับมาบินลงมาเลยครับอีกทีหนึ่งเฮ้
อืม วันนี้ผมอาจจะป่วย
ย โอ้ โหโว้โว้เท่เท่
ร้อนร้อนมาก
อ๋อแต่ว่ารู้สึกว่าท่าไม้ตายจะยังไม่มาแสดงว่าตัวนี้ไม่น่าจะฟรีน่าจะต้องเอ่อซื้อ Early Access นะครับเพื่อที่จะเล่นตัวนี้นั่นเองอ่ะมาลองดูท่าต่างๆซิว่าทำอะไรได้ครับเดี๋ยวมาลองท่าที่หนึ่งซิท่านผู้ชมท่าที่หนึ่งของจักรพรรดิเด็กจะเป็นยังไงครับ โอ้ หุ่นยนต์ระเบิดโอ้น่ารักจังเลยระยะไกลเท่าไหร่ตรงนี้
ที่ผมที่ผมมีความวุ่นวาย
โอ้ไกลอยู่นะไกลเลย ไกลเลยไกลเลยผมลองใช้ขอบสนามเลยดิท่านผู้ชม หรือว่ามันต้องเจออ๋อเออเจอเจอเป้าหมายก็คือวิ่งตามเลยครับโอเคมีระยะของมันอยู่นั่นเองครับผมขอลองโจมตีอุ้ยนี่นะอุ้ยโคตรเท่ Iron Spider แต่งตัวเป็น Iron Spider นี่เหมือนมากผมว่าเพราะว่ามันเหมือนแขนของ Iron Spider เลยครับ อืมดูเท่ว่ะท่าโจมตีหรือว่าเท่เลยครับเท่เท่เท่อ่าท่าสองครับท่าสองคืออะไรโอ้บียิง
นี่
beam เหรออืม โคตรเท่เลย โอ้โคตรเท่ เท่อะไรขนาดนี้วะเนี่ยอืม <laughs> พอ finish ก็จะกลายเป็นตัวดำอย่างนี้นะครับอุ้ยเท่ว่ะกดค้างได้ไหมกดค้างได้อะ โอ้ นี่อืมกดค้างได้นะครับสำหรับท่าสอง เท่มากเท่มากท่าสอง แรงหรือเปล่าตรงนี้กดค้างนี่แรงมั้ง
เผ็ด
เออกดค้างโคตรแรงเลย
ไม่บอกว่าให้ใส่
แรงแรงเลยครับแรงมากถ้ากดแป๊บเดียวไม่แรงนะฮะ
ใส่พริกสองเม็ด
แป๊บเดียวน่าจะลดเหลือแค่ประมาณเอ่อสิบเองมั้งเนี่ยเออสิบจริงด้วยอ่ะต่อไปท่าสามครับท่าสามคืออะไรไม่รู้เหมือนกันอุ้ยนี่ไงโอ้โหโอ้โห โคตรเท่เลยเอ้ยแต่ท่านี้รู้สึกว่าผมเห็นในตัวอย่างเราสามารถเอาเอ่อจับได้หลายหลายหลายตัวมั้งท่านผู้ชมนี่ไง ได้สูงสุดน่าจะสามตัวครับอืมโอเคแล้วถ้าสมมติว่าผมจับตัวนี้ก่อนจับตัวนี้ก่อนอย่างนี้ออกก็ได้เหมือนกัน อยู่ในระยะการเดินของจักรพรรดิเด็กนะครับว่าจะถึงหรือเปล่านะครับระยะการจับถ้าอย่างเงี้ยก็ไม่ถึง โอเคอุเทท่านี้ก็ท่านี้ก็ใช้ได้นะท่านผู้ชม
วันนี้แม่ผมไม่อยู่
ดูดิ
ถึงแม้วันนี้
โคตรเท่ โอ
เป็นจะเป็นวันอาทิตย์
เคแล้วก็ท่าที่สี่ครับคืออะไรวะอุ้ยท่าจับเหรอ อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไร
วันอาทิตย์คือวันหยุด
อุ้ย
แต่แม่ผมต้องไปทำงาน
เรียกหุ่นยนต์ออกมาได้เหรอ เดี๋ยวอีกทีนึงนี้ นี่อืม
แม่ผมเจอนักกีฬาโอลิมปิก้
หุ่นยนต์ออกมาจับเหวี่ยงได
ระดับโลก
อ่ายังใช้ท่าไม้ตายไม่ได้นะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมลอง finish แต่ละท่าดิ
เขาชื่อจันแจม
ผมไม่แน่ใจว่า finish แต่ละท่ามีอะไรไหมอันนี้ตัวดำเฉยๆนะครับท่ายิงท่า
ใครไม่รู้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ
finish ก็ ตัวดำเฉยๆนะครับท่านี้มี finish ไหมต้องลองดูครับมานี่สิ กระแทกไม่มีเหมือนกันครับแล้วก็ท่าสุดท้ายคือท่าที่สี่ท่าจับนี่ มาให้หุ่นยนต์มาช่วยจับเหวี่ยงโอ้มีเหมือนกันเอาไม่มีเหรอโอเคไม่มี โอเคจักรพรรดิเด็กก็ประมาณนี้คือถือว่าเท่จัดเลยนะเอาจริงๆผมว่าผมชอบเลยจักรพรรดิเด็กนะครับ บอกเลยว่าเท่เลยอะ แต่ว่าต้องรอดูท่าไม้ตายว่าท่าไม้ตายเป็นยังไงเรียกหุ่นยนต์มาเหมือนใน map นั้นหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะและสิ่งสุดท้ายที่ผมคาดเดาไว้ครับนั่นก็คือมาแล้ว เค เจ ฟรี โอ้ได้เล่น เค เจ ฟรีจนได้แต่เป็นตัวหนังสือสีเหลืองแสดงว่าน่าจะเหมือนกับโกโจเลยก็คือ เอ่อน่าจะเล่นได้แค่เซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับเอ้ยหรือว่าเซิร์ฟหลักของเราเนี่ยแหละนะครับเซิร์ฟของตัวเองนะฮะถ้าเป็นเซิร์ฟหลักจะไม่สามารถเล่นได้นั่นเองครับตรงนี้สำหรับ เค เจ หรือมีท่าใหม่มาด้วยเหรอมีท่าที่สี่เพิ่มเข้ามาเหรอผมไม่เคยเล่น เค เจ ใน map หลักเลยว่ะอุ้ยตื่นเต้นมือสั่นมือสั่นลองหน่อยสิท่าที่หนึ่งนี่ หนึ่งสอง หนึ่งไง วู้ อืม เล่นใน map จริงมันเป็นอย่างนี้นี่เองต่อย เค เจ แล้วในท่าสองครับเอ้ยอืมอุ้ยอุ้ยท่าที่สองรู้สึกจะกระเด็นไกลอยู่นะเนี่ย โอ้ตรงนี้เหมือนแบบแบบที่ผมเล่นเลยอะ แบบปลอมแบบปลอมเล่นเล่นแบบแบบจริงแล้ว คือมันระยะมันจะสั้นกว่าครับโดยที่ dash ไปด้านข้างก็สามารถ combo ต่อได้แต่อันนี้เราสามารถ dash ยาวไป combo ต่อได้เลยมั้งเนี่ยไม่ถึงด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อนนะถือถึงวะปั๊บปั๊บโอ้ถึงอยู่มั้งโอ้ไม่ถึงไกลมากเลยต้องวิ่งอีกนิดนึงนะเนี่ยอ่ะต่อไปท่าที่สามนะครับผมท่าที่สามอุ้ย อุ้ยท่านี้มันเปลี่ยนไปนี่หว่า ท่านี้เปลี่ยนไป อุ้ยเท่ขึ้นเยอะเลย
เสร็จแล้วกินผลไม้
เท่มาก อุ้ยแล้วถ้าโอ้ท่าตอน เค เจ ส่งเสียงออกมาโคตรเท่แบบ แต่เท่จัด เฮ้ย
เผ็ดมาก
เท่มากเลยว่ะท่านี้ โอ้ปรับออกมาได้เท่มากท่านผู้ชมโคตรเท่เลย
อีกสองเม็ด
โอเคต่อไปท่าที่สี่ครับท่าใหม่อุ๊ยท่าใหม่เป็นท่าเคาน์เตอร์อ่ะเดี๋ยวมาลองเคาน์เตอร์ครับมาสินี่ไงเล่าอุ้ย ว้าว โคตรเท่โอเคแค่เป็นท่าจับเหวี่ยงไว้ใช้เคาน์เตอร์นั่นเองครับ โอเคแล้วก็ท่าไม้ตายของ เค เจ ครับที่เขาบอกว่ามาใหม่ ไม่โคตรเท่เลยว่ะได้มาเล่นในแบบจริงแล้วมันเท่อย่างนี้นี่เอง
จริง แมปปลอมก็เหมือนกันนะแต่แมปจริงมันดูเท่กว่า
เข้า นี่ครับมาแล้ววิมี Ultimate Flagwork ครับ Ultimate Flagwork รู้สึกว่าเอ่อจะต้องเก็บหลอดนะครับโดยการเอ่อเราจะต้องใช้ท่าไม้ตายแต่ละรอบไปนะครับคือสมมติว่าแสดงว่า
เดี๋ยวไปล้างมือแป๊บนึงนะครับทุกคน อืม
เค เจ เนี่ยจะต้องใช้ท่าไม้ตายหลายรอบอยู่เหมือนกันหรือว่าใช้กับหลายตัวได้เดี๋ยวผมขอลองใช้ Stoic Bomb นะ Stoic Bomb แล้วใช้ท่าไม้ตายต่อได้เลย มา อุ้ยเกือบเต็มท่านผู้ชมใช้อีกรอบก็น่าจะเต็มแล้ว โอ้ยบอม โอเค เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันมีคำพูดเว้ย มีคำพูดได้เวลาจบของพวกเองแล้วล่ะ เหรอขอใช้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าถ้า Ultimate Flag Work มาแล้วครับ เออ เอาละได้เวลาอุ้ยโคตรเท่มีไฟขึ้นใน skill ด้วยเหรอ เอาล่ะมาลองดูแล้วกัน โคตรเท่ เฮ้ยแล้วเขาเอาเพลงมาได้เหรอ โคตรเท่ ว้าว เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ก็
เดี๋ยว
กินหมดไปแล้วนะครับ
โอ้ โคตรเท่
โคตรเท่ โอ้โห
นี่ก็
เท่จัด โคตรเท่เลยเอ้ยอันนี้คือเอ่อผมปิดเสียงของเอ่อ Awaken หรือท่าไม้ตายไปแล้วแสดงว่าเพลงนี้เขาน่าจะไปซื้อลิขสิทธิ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมั้งอ่ะพอเวลาเราเอ่อเปลี่ยนร่างอีกรอบเอ่อหลอดมันก็จะรีหมด
ก็จบไปแล้วนะครับ จากการกินโชว์ ช่วยกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปกดเข้าฟอร์มด้วย
เลยนะครับตรงนี้โอเคแสดงว่าเราต้องเอ่อใช้